คนนั้นชื่อวันชัยมีเกียรติ
ครับ
เขา ตั้งแต่จำความได้เขาเป็นคนดูแลเรา
อือฮึ
อุ้มเราพา ทุกอย่างอะค่ะตั้งแต่เราเล็กๆจำความได้เลยเขาก็ดูแลเรามาจนถึงประถม
ก่อนที่จะเจอคนชื่อสมานอีก
ก่อนที่จะเจอคนชื่อสมานใช่
อ๋อ พ่อคนที่สองในฐานะแฟนเก่าแม่ก็คือพ่อวันชัยมีเกียรติ คนคนนี้ที่อยู่ในชีวิตตั้งแต่ครั้งจำความได้และเป็นคนที่มักจะบอกพี่กระแตเสมอว่า เขาคือพ่อของเธอ
เราถามเขา ว่าทำไมเราถึงนามสกุลไม่เหมือนเขา
อืม
เราพ่อวันชัยแม่ สามคนนามสกุลไม่เหมือนกันเลยแต่แม่เข้าใจแล้วว่าแม่ไปแต่งงานใหม่เขาก็เลยไปใช้นามสกุลของคนใหม่แต่เราทำไมถึงไม่ใช้นามสกุลพ่อ ทำไมไม่ใช้นามสกุลมีเกียรติ เขาก็เลยบอกว่า ตอนนั้นตอนเกิดมาแม่เขาโกรธทะเลาะกันแม่เขาเลยไปเอาชื่อใครไม่รู้มาใส่
แล้ววันชัยนี่ห่างกันตอนไหนแยกกันตอนไหนโดยที่ไม่มีเขาอยู่ใน story ชีวิตอีกแล้ว
อ๋อตั้งแต่จำความได้เลยค่ะเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเราไม่ได้อยู่กับแม่เขาจะไปมาๆเหมือนกับว่า
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแต่เขา support เราทุกอย่าง เขาจะมาหา
เรารู้ได้ยังไงว่าเขา support
เรามีเขามาหาที่โรงเรียนซื้อของมาให้ที่บ้านแต่ว่าญาติพี่น้องไม่ค่อยโอเคก็คือถ้าไม่มีจริงๆถ้าไม่มีพ่อวันชัยนะเราก็อาจจะลำบากกว่านี้ก็ได้
อื ม ทีมงานสืบค้นข้อมูลของพ่อวันชัยมีเกียรติที่ได้จากพี่กระแตตอนนี้เบาะแสอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในเขตมีนบุรีกรุงเทพครับ
บ้านเลขที่2ไหนอะเอาไม่มีป้ายเหรอซอย 34อะ
มันไม่มีป้ายซอย
ไหนล่ะทีนี้ นู่นใช่ไหม
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ